Sport108 เจาะประเด็นนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพนะครับที่เพิ่งจะประกาศรายชื่อ 23 คนออกมานะครับชุดนี้มีความน่าสนใจในหลายประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คงต้องบอกว่านี่คือการทำทีมของมาโน่โพกิ้งอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการทำทีมของมาโน่โพกิ้งในฐานะเฮดโค้ชที่มีฝ่ายเทคนิคเป็นอิชิอินะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงมาตลอด 1 เดือนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อเตรียมการแข่งขันฟุตบอลโลกโดยความร่วมมือกับคุณเนวินชิดชอบจากบุรีรัมย์นะครับคุณปวินพิรมภักดีจาก BG คุณเนวินเนี่ยสนับสนุนบุคลากรก็คืออิชิอิเข้ามานะครับแต่ว่าในส่วนของบุคลากรที่สนับสนุนเข้ามาก็คืออิชิอิเนี่ยนะครับก็ยังไม่เห็นภาพข่าวว่าได้มีการพูดคุยกับมาโน่หรือว่าแบ่งการทำงานกับมาโน่อย่างจริงจังมากนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกสตาร์ทเริ่มต้นในการทำทีมคิงส์คัพคราวนี้นะครับก็เป็นอิชิอิที่เป็นที่ปรึกษาและมาโน่โพกิ้งเป็นโค้ชนะครับในบทบาทนี้นะฮะซึ่งในรายละเอียดของการทำงานนะครับก่อนหน้านี้คุณเนวินบอกว่าอิชิอิจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการหาผู้เล่นนะครับเข้ามาเสริมทีมชาติไทยนะครับขณะเดียวกันก็จะดูฟอร์มของทีมคู่ต่อสู้ในตั้งแต่คิงส์คัพไปจนถึงบอลโลกนะครับทีนี้หลังจากประกาศรายชื่อ 23 คนออกมานะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นรายชื่อที่ผ่านความเห็นชอบของทั้งมาโน่โพกิ้งนะครับในฐานะเฮดโค้ชและอิชิอิมาด้วยกันนะครับรายชื่อ 23 คนชุดนี้ต้องยอมรับว่านี่คือทีมชาติชุดใหญ่นะครับที่ไม่ได้มองเรื่องอายุว่าจะต้องอายุน้อยเป็นดาวรุ่งแต่มองฟอร์มปัจจุบันจริงๆนะครับฟอร์มในฟุตบอลไทยลีกที่กำลังแข่งขันกันอยู่นะครับซึ่ง 23 คนที่ประกาศมาส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่า 7-80% ก็คือผู้เล่นชุดเดิมที่เคยใช้งานอยู่นะครับจะมีผู้เล่นหน้าใหม่คนหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือจิรวัฒน์วังทพันธ์ผู้รักษาประตูวัย 25 ปีนะครับจากขอนแก่นยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์ม super save นะครับเซฟในแต่ละเกมร่วม 10 ครั้งไม่ว่าจะเป็นการเจอกับบุรีรัมย์หรือชลบุรีนะครับก็ฟอร์มเข้าตามาโน่โพกิ้งมากในสภาวะที่การถ่ายเลือดของผู้รักษาประตูทีมชาติชุดใหญ่นะครับจากยุคของกวินนะครับยุคของ ฉัตรชัยศิวรักษ์ก็กำลังมองหาผู้รักษาประตูซึ่งคนที่เคยถูกเรียกไปก็ยังไม่มีความสม่ำเสมอเพราะนั้นจิรวัฒน์วังทพันธ์นี่คือการติดทีมชาติครั้งแรกของเขานะครับที่พังงาดขึ้นมาถึงทีมชาติชุดใหญ่เลยแต่ต้องดูว่าจะได้รับโอกาสขนาดไหนนี่คือผู้เล่นคนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เพิ่งจะถูกเรียกเข้ามาสู่ทีมชาตินะครับขณะเดียวกันนะครับการติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งของสุภโชคสารชาตินะครับอันนี้ก็น่าสนใจสุภโชคกลับมาเล่นทีมชาติครั้งที่แล้วโชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าการเล่นให้กับคอนซาเรซัปโปโรเขากลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกมล่าสุดยิง1จ่าย1นะครับและกำลังลุ้นที่จะเป็นตัวหลักตัวจริงของสโมสรการถูกดึงกลับมาเล่นในฟุตบอลคิงส์คัพนะครับแม้ว่า มิชานะครับมิไฮโลเปโตวิชกุนซือเนี่ยจะต้องปล่อยกลับมาไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าสถานการณ์ของสุภโชคในการจะยึดตัวจริงอย่างต่อเนื่องซึ่งณเวลานี้ต้องบอกว่าเขามีโอกาสมากๆถ้าได้ซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นจะทำให้สุภโชคเสียโอกาสตรงนี้ไปหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีชื่อก็คงจะมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับและคงจะกลับมาเล่นทีมชาติไทยอย่างไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับถามว่าในรายการนี้ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับเราจำเป็นต้องคว้าแชมป์หรือไม่นะครับถ้าพูดถึงในแง่ของการเตรียมทีมทัวร์นาเมนต์สำคัญที่สุดของทีมชาติไทย ปีนี้ก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับที่เราอยู่กับจีนเกาหลีใต้สิงคโปร์หรือกวมตรงนั้นนะฮะ ซึ่งจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่า ฟุตบอลคิงส์คัพเนี่ยถ้าเรามองจากว่าเป้าหมายคือฟุตบอลโลกมันควรจะเป็นการแข่งขันที่ได้ทดสอบระบบทดสอบผู้เล่นทดสอบความพร้อมแต่ในข้อเท็จจริงแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพคราวนี้เมื่อสภาวะในการที่ดึงอิชิไปเป็นที่ปรึกษานะครับในขณะเดียวกันมาโน่โพกิ้งนะครับผลงานที่ผ่านมาแม้ว่าไม่ได้ย่ำแย่แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากบางคนบอกว่ามาโน่ไม่ดีพอที่จะพาบอลไทยไปบอลโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในฟุตบอลคิงส์คัพคราวนี้จึงเสมือนกับการทดสอบฝีมือของมาโน่โพกิ้งนะครับอ่ะ ถ้ามาโน่โพกิ้งทำผลงานได้ดีนะครับโชว์ฟอร์มดีเล่นสวยงามมีระบบ จนกระทั่งคว้าแชมป์ได้อันนั้นมาโน่ก็อาจจะคงสภาพในการไปโค้ชต่อในฟุตบอลโลกโดยจะมีอิชิเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นเทคนิคก็ว่ากันไปนะครับแต่ขณะเดียวกันถ้ามาโน่ไม่สามารถพาทีมไทยคว้าแชมป์คิงส์คัพได้นะครับ ไม่สามารถชนะเลบานอนในเกมแรกได้จนกระทั่งเข้าไปชิงไม่ได้นะครับ โอกาสที่มาโน่จะได้คุมทีมชาติไทยต่อมันก็มีไม่มากนักเพราะว่ามีอิชิอิมารออยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชจริงๆนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเฮดโค้ชที่จะเข้ามาทำงานน่าจะมาหลังฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพคราวนี้แหละครับนี่คือฟุตบอล108เจาะประเด็นหลังจากการประกาศรายชื่อ 23 ผู้เล่นทีมชาติไทยชุดคิงส์คัพที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ